ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูเรื่องการกวาดล้างไกด์เถื่อนหน่อยนะฮะ
ค่ะ
นี่เป็นปัญหาหนึ่งนะที่เขาร้องเรียนมานะครับซึ่งล่าสุดกรมการจัดหางานลงพื้นที่แยกราชประสงค์นะครับเขตปทุมวันกวาดล้างไกด์เถื่อนชาวต่างด้าวที่มาแย่งอาชีพคนไทย
อืม
โดยเตือนนะฮะว่าไกด์เนี่ยสงวนสิทธิ์เอาไว้เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับอาชีพนี้ โดยนายไพโรจน์โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับเปิดเผยว่าสืบเนื่องจากที่สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยได้รับความเดือดร้อนกรณีพบชาวต่างด้าว ซึ่งไม่มีบัตรมัคคุเทศก์เข้ามาแย่งงานไกด์คนไทยส่งผลให้มัคคุเทศก์ไทยที่ทำงานถูกต้องตามกฎหมายได้งานไม่สอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทราบเรื่องแล้วนะครับ ได้เร่งสั่งตรวจสอบและดำเนินคดีคนต่างด้าวที่แย่งอาชีพคนไทยอย่างเข้มงวด ซึ่งในวันนี้ได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบโดยมีพันตำรวจเอกนิมิตนูพลทองผู้กำกับการสน.ลุมพินีร่วมลงพื้นที่แยกราชประสงค์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ตามเบาะแสที่มีผู้แจ้งว่าพบไกด์เถื่อนและชาวต่างด้าวแย่งอาชีพคนไทย จากการตรวจสอบพบชาวจีนหนึ่งคนนะครับแล้วก็เวียดนามหนึ่งคน กำลังทำหน้าที่มัคคุเทศก์ยืนบรรยายให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยว ก็เลยเร่งเข้าไปตรวจสอบแล้วก็สอบถามนะครับพบว่าทั้งสองคนยอมรับว่ามากับทัวร์ดังกล่าวแล้วก็ทำหน้าที่บรรยายสถานที่ท่องเที่ยวจริง
เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีนะคะดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้โทษปรับก็จะมีตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทแล้วก็ถูกส่งกลับประเทศต้นทางรวมถึงห้ามขอใบอนุญาตทำงานเป็นเวลาสองปีค่ะซึ่งทางกรมการจัดหาแรงงานเองก็บอกด้วยนะคะว่าใครที่พบเห็นการจ้างคนต่างด้าวทำงานผิดกฎหมายเนี่ยแจ้งเบาะแสหรือร้องทุกข์มาได้เลยที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานกรมการจัดหางานอาคารกระทรวงแรงงานชั้นสี่โทรศัพท์มาได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หรือแจ้งไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดหรือจะเป็นสายด่วนก็ได้นะคะสายด่วนของกระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง หรือกรมการจัดหางานสายด่วนคือ หนึ่งหกเก้าสี่ ค่ะ
อืม คือบางทีเนี่ยไม่ใช่แค่แย่งอาชีพคนไทยนะ
ค่ะ
ไปให้ข้อมูลผิดๆ
เออ
เกี่ยวกับประเทศไทยเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับข้อมูลของคนไทยเมืองไทยเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปหมดเลย
ใช่ค่ะ เอ้าคุณผู้ชมไปดูกันหน่อย